สวัสดีจ้า เมื่อกี้เฮ็ดคลิปมินิไปแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำเหนือสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปสองจ้ะน้ำเหนือจ้ะ อ่าเมื่อกี้เฮ็ดคลิปมินิไปจ้ะ เอ่อคลิปยายติ๋วโทรศัพท์ตัดไปค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดต่อคลิปสองเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ กินข้าวคือเก่านี่ล่ะขนมก็กินคือเก่าพักข้าวพักเก่าจ้า มา ยายก็เลยได้ไปไอ้ล่าง คลิปที่ว่ายายติ๋วส่งออกแล้วยายติ๋วลืมลบจ้ะ ความจำมันเต็มยายติ๋วขอต่อคลิปสองเด้อค่ะเด้อ มาทุกคู่ทุกคนมากินน้ำกันกับยายจ้ะ ดีเด้อลองเตือยายกินอิ่มละ ได้ตัดต่อบ่เป็น จะเดินเครื่องต่อก็บ่เป็น อัดในไปเลย มากินแซ่บๆน้ำยายจ้ะ ลาบปลา แซ่บ
แล้วคุณพ่อซื้อเนี่ยแยกไปแล้ว
มังดูยังบ่
ยังอยู่ยาย
เออ
เอามาเอา
เออวางไว้โต๊ะเลยทอนบ่
ว่า
เออวางไว้เลยจ้ะขอบใจมากๆนะคะ
จ้ะ
ลูกสาวใหญ่ไปหาหมอจ้ะ ร้านผู้ใหญ่ต้องเฮ็ดคลิปต้องขายของ ยูทูบก็ฮัก ฮักน้ำเหนือคลิปแรกกันเด้อค่ะเด้อ น้ำซุปต้มข้าวเปียก ยายมาเฮ็ดน้ำซุปสดกับลาบ ลาบปลา แม่น้องพาวลาบ มื้อนี้บ่มีตับหมู มีแต่หนังหมู ลาบเส้นหนังหมูจ้ะ ลาบปลาอย่าขาดข่าเด้อจ้ะเด้อ ถึงจะข่าแก่ก็ตำออก เอายำไปได้หอมข่านี่หิ้งมีแห้ง แซ่บ มันพอยำได้ซอย ใส่ข่าใส่ปี ใส่หนังหมู ลาบบ้านยาย แต่ว่าแม่น้องพาวเราบ่กินเผ็ด ยายเลยมาใส่พริกป่น แล้วซอยแต่บักพริกดิบใส่ เพื่อกินเผ็ดก็ให้กินพริกดิบเอา ยายก็เลยมาแบ่งใส่ แต่ว่าอยู่หม้อก็ยังอยู่ อืม แซ่บจ้ะ ข้าวก็ฮ้อน น้ำซุปก็ฮ้อน ลาบคนใหม่ๆ มันโตนผักกระเดาเนาะยี่สิบบาท พี่น้อง แม่มัก ลูกเขาก็เลยซื้อมาให้ แต่ว่าลูกบ่ค่อยกิน ผักกระเดามีน้องพาวเด้อ น้องพาวกับยาย น้องพาวนี่เด็ดกินยอดมันโลด ดอกมัน อืมคำสุดท้าย ไอ้น้อโทรมา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะค่ะเด้อที่เขามารับชมย่าคลิปสองจ้า ขอบคุณขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ บ๊ายบายจ้า